และกลับมาที่เบรกนี้นะคะ คือช่วงเกาะขอบเกมภาคสนามนั่นเองเอเชียก็จะส่งทุกคนไปดูเอเชียอีกเหมือน
ได้แล้ว
โอเค
เดิม เอ อ คือครั้งนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของกฎกติกาฟุตบอล
อ่
อ่าไม่ไม่ไม่ใช่ทาย
เออ
า
ก่อนแล้ว
ไม่ทายสกอร์แล้วเราจะไปถามชาวสยามกันที่เขาดูเนี่ย
ครับ
บางคนก็จะแบบว่า บางคนก็รู้กฎกติกาเยอะน้อยไม่เท่ากัน
อ่า
อันนี้
อืม
บางคน
เราจะไปถามว่าจริงหรือไม่จริง
ไปจี้ไปจี้จุดเลย
อ่า
ไปจี้จุดเลยล่ะ เออ
<laughs>
จะสนุกแค่ไหนไปดูกันเลยค่ะ
ทดสอบความรู้ ครับผม
ตอนนี้นะคะทุกคนอยู่กับเอเชียในช่วงเกาะขอบเกมภาคสนามค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่สยามอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยเรื่องบอลบอลกัน แต่วันนี้เราจะมาทดสอบกันหน่อยว่าชาวสยามเนี่ยเขารู้เรื่องกฎกติกาฟุตบอลเยอะแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปถามกันเลยค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อเขตครับ
อ่า
ชื่อน้องต้นค่ะ
โอ้ยทั้งสองคนเชียร์ทีมอะไรในพรีเมียร์ลีกไหม
มีลิเวอร์พูลครับ
ลิเวอร์พูล
ลิเวอร์พูลค่ะ
เออลิเวอร์พูลทั้งคู่ วันนี้เราจะมา คือนี่ก็เป็นคนดูบอลเหมือนกัน แต่อาจจะไม่ได้รู้กติกาทั้งหมด เราก็เลยจะมาแบบถาม feel ความรู้รอบตัวกันนิดนึง ตอบแค่ว่ากติกานี้จริงหรือไม่จริง โอเค มาเริ่มกันที่ข้อแรกเลยนะคะว่าหากทีมใดทีมหนึ่งได้รับใบแดงเกิน สี่ ใบ การแข่งขันจะหยุดลงจริงหรือไม่
ไม่จริงครับ
ไม่จริงนะ
จริงค่ะ
อันนี้คือเรา อันนี้คือเรามั่นใจในคำตอบของเราไหมทั้งคู่เลย
มั่นใจครับ
มั่นใจ
มั่นใจ แล้วมั่นใจทั้งคู่แต่ตอบไม่เหมือนกันอ่ะเอามาค่ะ เราจะมาฟังเฉลยกันนะคะ เฉลยก็คือ จริงค่ะ คือจริงๆอ่ะมันคือหากทีมใดที่ได้รับใบแดงใบที่ ห้า หรือผู้เล่นในสนามเนี่ยเหลือเพียง เจ็ด คนเนี่ยการแข่งขันจะต้องถูกยกเลิกและต้องตัดสินว่าทีมนั้นเป็นทีมที่แพ้ทันที ข้อต่อไปนะคะ ถ้านักฟุตบอลปวดท้องอยากเข้าห้องน้ำระหว่างแข่งขันเนี่ยสามารถหยุดเกมไปเข้าห้องน้ำได้หรือไม่
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้นะ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ ซึ่งเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ เออ มันจะต้องใช้วิธีการแบบว่าเปลี่ยนตัวหรืออะไรอย่างงี้ หรืออีกอันหนึ่งเขาก็มีบอกนะว่า หรือจะปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติก็ได้ แต่ว่าก็ต้องรับผลที่ตามมา แกว่ามันมีไหมล่ะ
หนูว่ามี
คนที่ มีเหรอ คนที่มันจะตรงนั้นเลยเหรอ
อาจจะมีแหละ
อาจจะมีอ่ะมาที่ข้อต่อไปนะคะ ทุ่มบอลเนี่ยไม่มีล้ำหน้าจริงหรือไม่
จริงครับ
จริง
จริงค่ะ
จริงนะ ซึ่งคำตอบที่ถูกต้องคือ จริงค่ะ เฮ้ยก็ดูจริงอ่ะก็ดูจริงด้วยอ่ะ เอออ่ะมาฟังเหตุผลกันนะคะ ก็คือผู้เล่นฝ่ายรุกเนี่ยสามารถรับบอลจากการทุ่มโดยตรง โดยไม่มีการฟาวล์ล้ำหน้าเกิดขึ้น โอเค แล้วเราคิดว่าเรามีความเข้าใจมากน้อยแค่ไหนกับแบบว่าการดูบอล
อืมเข้าไม่เข้าใจเลยอ่ะ
ไม่เข้าใจเลยนะ ดูเอาเอา feel
เราแบบรอแบบ รอผลทีเดียว รอผลทีเดียว
รอผลทีเดียวไปเลย
ก็ห้าสิบห้าสิบเลยค่ะ
ห้าสิบห้าสิบนะโอเคเลิศๆเลยล่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อเจนนี่ค่ะ
เจนนี่
เว้ยครับ
เออทั้งสองคนเชียร์ทีมอะไรในพรีเมียร์ลีกไหม
แมนยูครับ
แมนยูเหรอ
ลิเวอร์พูลค่ะ
ลิเวอร์พูล เราไม่ตีกันเหรอเวลาดูด้วยกันอะ
ไม่ตีครับไม่ตี
ไม่ตีอย่างนี้เรากล้าล้อเขาไหม กล้าเหรออ่ะเราเราปกติเราล้อไง
เพราะว่าทีมกลางครับ
แล้วเราทำไงอะ
ทำใจ
ทำใจ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแบบว่าให้ตอบแค่ว่ากฎกติกาฟุตบอลอันเนี้ยจริงหรือไม่จริงอ่ะง่ายๆมาเริ่มกันที่ข้อแรกกันเลยคิดว่าจริงไหมนะคะที่หากทีมใดทีมหนึ่งเนี่ยได้รับใบแดงเกินสี่ใบการแข่งขันจะหยุดลงทันที
ไม่จริงครับ
ไม่จริง
ไม่จริงค่ะ
ไม่จริงอ่าซึ่งคำตอบที่ถูกต้องคือจริงค่ะ เอามาที่ข้อเฮ้ยแอบดูปะเนี่ย มากันที่ข้อต่อไปนะคะถ้านักฟุตบอลปวดท้องอยากเข้าห้องน้ำระหว่างเกมสามารถหยุดเกมแล้วไปเข้าห้องน้ำได้ก่อน
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้นะ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้นะซึ่งซึ่งซึ่งคำตอบที่ถูกก็คือไม่ได้ค่ะมาที่ข้อสุดท้ายกันนะคะข้อสุดท้ายถ้าเอ่อการทุ่มบอลเนี่ยไม่มีล้ำหน้าจริงหรือไม่
จริงก็ได้ครับ
จริงนะ
ไม่จริงค่ะ
อ่ะซึ่งมันจะมีคนนึงถูกนะคะซึ่งคำตอบที่ถูกต้องคือจริงค่ะ เห็นไหมเขาหลอกเรา เขาหลอกเราเออ ชื่ออะไรคะ
เออชื่อฟุกครับ
อ่า
ชื่อเจ้าปิ่นค่ะ
อืม
มาซาครับ
อ๋อทั้งสามคนเชียร์ทีมอะไรในพรีเมียร์ลีก
เออลิเวอร์พูลครับ
ลิเวอร์พูล
แมนยูค่ะ
แมนยู
แมนยูครับ
แมนยู
ครับ
เฮ้ยเราเป็นลิเวอร์พูลคนเดียวเลยเหรอ จริงป่ะโคตรเลิศเลยอ่ะโอเคมาแล้วเราจะมาให้ทายกันว่ากฎกติกาของฟุตบอลมันมาดูกันว่าเราจะทายแบบเรารู้แค่ไหนโอเคนะมาตอบแค่ว่าจริงหรือไม่จริงแค่นั้นมาเริ่มกันที่ข้อแรกนะคะข้อแรกของเราก็คือคิดว่ากติกานี้จริงหรือไม่หากทีมใดทีมหนึ่งได้รับใบแดงเกินสี่ใบการแข่งขันจะจบลงทันที
ไม่จริงครับ
ไม่จริง
ไม่จริงค่ะ
ไม่จริง
ไม่จริงครับ
ซึ่งคำตอบที่ถูกต้องคือจริงค่ะ <laughs> จบเอามาที่ข้อต่อไปกันนะคะถ้านักฟุตบอลปวดท้องอยากเข้าห้องน้ำมากๆสามารถหยุดเกมแล้วให้นักฟุตบอลไปเข้าได้ก่อนจริงหรือไม่
อืม คิดว่าไม่ครับน่าจะให้แค่กรรมการ
อ่า
คิดว่าไม่เหมือนกันค่ะ
ไม่นะ
เอาจริงไหมครับ
อ่าจริงนะโอเค
ครับ
อ่าคำตอบที่ถูกต้องก็คือไม่จริงค่ะคือมันต้องแบบว่าเปลี่ยนตัวเอาอะเออเปลี่ยนตัวเอาอะไรเงี้ยไม่สามารถหยุดได้อ่ะไปที่ข้อต่อไปนะคะจริงหรือไม่นะคะการทุ่มเนี่ยการทุ่มบอลไม่มีล้ำหน้าจริงหรือไม่
อ๋อ
จริงครับ
จริง
จริงค่ะ
จริง
อันนี้จริงครับ
ไม่ไม่รู้
<laughs> อันนี้
ไม่ได้ดูลึกไง
อ๋อเออ
ผ่าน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 ดูอยู่ดูอยู่ดูแต่ว่าแต่ว่า
ดูอยู่แต่ว่าแบบผ่านๆ feel เดียวกัน
ผ่านผ่านไม่ลึกไม่ลึก
feel เดียวกัน เออ ซึ่งทั้งสามคนตอบถูกเลยค่ะ เออเห็นไหมล่ะ
ยกเครดิตให้เพื่อนหนูเลยเพราะหนูตอบตามเพื่อน
ยกเครดิตได้ เฮ้ยงั้นเราอยากรู้เหตุผลอ่ะทดสอบทดสอบอีก
ฮะ
รู้เหตุผลหน่อยอ่ะแบบขอเหตุผลสนับสนุนว่าทำไมมันถึงจริงกฎกติกาเป็นยังไง
ChatGPT ครับ
ChatGPT โอเค ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายหน่อย และกลับมาที่เบรกนี้นะคะ เราจะได้พูดคุยกับ เอฟ ซี ตัวจริงของเรากันแล้วค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นให้แนะนำตัวทักทายแฟนๆเลยค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ เพลงค่ะ จากช่องสารคดีชีวิตคู่ค่ะ
สวัสดีครับ เกี้ยวครับ จากสารคดีชีวิตคู่ครับ
เอ๊ะเป็นแขกรับเชิญสองคนที่รู้สึกอยากให้มาออกรายการนี้มาก
เอ๊
เออ
ที่สุดอะรู้สึกว่าแบบตรงนี้มันจะเดือดอะ
ลุ้นอยู่เนี่ย
ลุ้นปะ คือใครก็ได้ช่วยห้ามด้วยนะคะ นี่อ่ะก่อนอื่นเลย
พร้อมบวกกัน
เอ้ยพร้อมบวกเหรอ
เออพร้อมบวก <laughs>
เอาโอ้โหเอาแล้ว
พอเขาบอกพร้อมบวกแต่คืออันแรกเรากำลังจะแสดงความยินดี ที่แบบเอ้ยไปถ่ายพรีเวดดิ้งกันมา น่ารักมากๆเลย
ใช่ครับ
ยินดีด้วยนะค
ขอบคุณครับขอบคุ
ยินดีด้วยครับยินดีด้วย
ะ
ณครับ ขอบคุณครับ
ครับ
อืมแล้วมีอีกหนึ่งเรื่องก็คือรถในฝัน เอ
ใช
รถในฝัน
่เพิ่ง
อยินดีด้วยนะค
ใช่
เปลี่ยน ขอบคุณครับ
ะ
ขอบคุณครับ
ยินดีด้วยครับแล้ว
เฮ้ย
รู้สึกไงครับที่ได้ครอบครองรถโดยฝันมา
เออ
ตอนที่ไปรับรถรับรถอ่ะเรารู้รู้สึกไงครับตื่น
ก็
อืม
เต้นไหมฮะ
ก็ก่อนวันไปแล้วนี่ก็คือนอนไม่หลับครับเพราะว่าแบบเรา
อ๋อ
เรา เราไม่คิดว่าเราจะได้กับ กับรถ ใช่
จริงๆตอนที่ได้มายังคิดว่าเราไปเช่ารถมาขับ
อืม
<laughs>
เพราะเราไม่เราไม่คิดว่ามันมันจะเป็นรถของเรา
<laughs> จริงเหรอ
มันเป็นฟีลเหมือนเป็น
เออ
เป็น trophy หนึ่งของเราในชีวิตที่เราตั้งไว้ แล้วก็ค่อยไต่ระดับไป
อืม
ไปบ้านไปอะไรต่างๆนานา
อ
อ๋อ
ใช่คืรับ
ม
สำเร็จอืม
ใช่ใช่ครับใช่
สำเร็จเลย
ยินดีด้วยนะฮะ
ๆ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ <chuckles>
<laughs> ใช่ อ่ะ เรากลับมาที่เรื่อง pre-wedding กันบ้างดีกว่า ในเนี้ยเขาเขียนมาว่า
ครับ
นับเป็นหนึ่งวันได้ไหมที่ไม่ตีกัน
ตีค่ะ
ตีอยู่ดี
เปลี่ยนสถานที่เปลี่ยนสถานที่เราจะตีกันที่เดิมไม่ได้
ตีอยู่ดีเหรอ อ๋อ
เราก็ต้องไปตีกันที่อื่น
เออ
แล้วประ
เปลี่ยนสถานที่ตีกัน
อ่า
แล้วประเด็นคือช่างภาพที่จ้างไปเป็นแฟนลิเวอร์พูล
อืม
อุ้ย
เขาก็ถ่ายไป เขาก็ คือเขาเป็น เขาดู ดูเราอยู่แล้วใช่ไหม
อืม
ครับ
ถ่ายไปก็พี่อยู่ข้างล่างเลยดิ พี่อยู่ล่างกับผมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แหย่เข้าขากันแบบโอ้โ
อ๋อ
อยู่ข้างล่างเลย
ฮ
พี่เกียวพี่เกียวไปอยู่ข้างล่างเลยพี่ให้ให้
เออ
เออ
ลิเวอร์พูลพี่เพย์อยู่ข้างบน
แล้วเข้าขากันมาก แต่สังเกตว่ารูปที่ถ่ายเนี่ยเขาเพลงให้เพลงอยู่ข้างบน ผมอยู่ข้างล่างตลอด
เออ
อ๋อ
ถูกต้อง
บีบลำเอียง
อ๋อ
บีฟลำเอียงมากชัดเจนชัดเจน
บีบลำเอียงเลยเออ
การจัดองค์ประกอบ
เออ แต่ว่าไม่ได้นะ เพราะว่ารูปนี้ ได้เอาไปลงในเพจ
อุ้ยมี มีสวีทกันนะ
เว้ยเอ้ยเอ้ยเอ้
<laughs>
ยแกกอดกันเฮ้ย
ก็คือป
ไม่ได้อ่ะ
ปกติตีกัน คนดูบอกว่าเวลารักกันแล้วเขิน เราสองคน ยังเขินเลย
แกเขินเลยใช่ปะ
แล้วเขาบอกว่าจุ๊บกันหน่อยยังแบบ หืม เธอเราจุ๊บกันนะ
ทำไมล่ะ
เออ
ก็โอเคไม่มีอะไร
ก็จุกกันสิ
เอ
ใจเย็นครับใจเย็น
รักกัน รักกันรักกัน
อเออใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นครับใจเย็น
แต่ว่ารูปพรีเวดดิ้งเอาได้ถูกนำไปลงในเพจพรีเมียร์ลีกด้วย
ใช่ครับ ดีใจมาก แบบ มันเหมือน complete
พรีเมียร์ลีกแบบเรียกตัวต้องการตัว
พี่วิลลี่ต้องการตัว
<laughs>
ต้องการตัวเรา
พี่เมลีต้องการตัว
complete มากรู้สึก complete มากครับแบบดีใจมาก
อืม
อืมคือแบบว่าถือว่า สองคนเนี้ยแบบเขาเป็นคู่รักที่เราดูมาแบบอ่ะประมาณสามปีตั้งแต่คลิปที่แบบว่าแตะตัวไม่ได้อ่ะ
โอ้โห
อ่า
เออจะเจ็บอ่ะเออแล้วก็
นานมาก ใช่
คอนเทนต์เกี่ยวกับ
วันนี้คือเขามีทุกอย่างแล้วอ่ะ
เกี่ยวกับคู่รักอ่ะเราดูจากพวกพี่เขามาแบบโอ้โห
อืม ใช
เอาไป่ทำตามได้ไหม
ไม่ได้
อาจจะอาจจะอาจจะ
<chuckles> เพราะว่าสมมติว่า
ได้บางอย่างได้
เออบางอย่างได้
บาง
แต่
มัน
อย่างอาจจะ
พี่เขาแบบ
เป็นคู่รักแบบ
ได้
ท้าทายหน่อย
อืม
ถ้าถ้าเราทำอาจจะทะเลาะจริงไงแต่พี่เขารักกันไง
เออ
เป็นเรื่องไง
น่าจะได้
ไม่ทะเลาะจริง
ทะเลาะจริง
อ๋อแต่ละกัน
แต่รักกันไงรักกันรักกัน
เอาแต่ละกันโอเค
โอเค
รักกันรักกัน
เอามามาเข้าเรื่องฟุตบอลเลยไหมอ่ะ
ชอบชอบชอบเออได้มา
โอเค
อยากรู้ว่าพี่เกี้ยวเชียร์แมนยูมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
น่าจะประมาณปีสองพัน
อืม
อืม
ห้าประมาณเนี้ยครับเพราะว่าจำได้ว่าเมื่อก่อนยุคผมเนี่ยมันมันมันก็ไม่ได้แก่มาก
สองพันห้า
<chuckles> แต่หมายความว่า
อืม
พรีเมียร์ลีกมันถ่ายเฉพาะ ยู บี ซี อะไรยุคนั้นไม่รู้ทอนทันกันไห้มแล้ว
โอ
อืม
ก็ จะได้ดูช่องฟรีทีวีคือช่องเจ็ดเขาจะเอาบอล
ครับ
เอฟ เอ คัพที่แบบเข้านัดชิงมาแล้วหรือว่าบอลที่มันเป็นไฮไลท์มาจำว่าตอนนั้นกลับมาจากงานศพต่างจังหวัดแล้วดึกมากประมาณเที่ยงคืนแล้วก็เปิดดูทีวีแล้วก็เห็นแมนยูเนี่ยเวลูนี่เนี่ยเตะแบบ
ครับ ยุคลูนี่
ยูรูนี่แล้วยิงสวยมากแล้วก็แบบเฮ้ยทีมสีแดงเนี่ยมันเก่งมันเท่ว่ะแล้วคนพากย์ก็แบบนี่ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอะไรอย่างเงี้ย
เกือบไปแล้วทีมสีแดงเกือบไปแล้ว
พี่เพลงพี่เพลงแบบ
ทีสีแดงนี่มันเท่ว่ะ
อืมใช่เราแต่แต่เราเคยเห็นลิเวอร์พูลผ่านตามมานะแต่แต่เราไม่ชอบไง
งูงี้
อ่า
เราไม่ชอบ
ผ่านตาด้วย
ไม่ชอบไม่ชอบไม่
ทำไมไม่ชอบครับ
ไม่ผมไม่ค่อยชอบกินสัตว์ปีกเท่า
ทำไมอ่ะ
เอ้
ไหร่
เอ้
ย
ย
<chuckles> เข้าใจว่าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อ่ะ
ทดไว้หนึ่ง
พี่เพลงพี่เพลง
ทดไหมทดไหม
<laughs> ก็เลย <chuckles> ก็เลยเริ่มชอบแมนยูในตอนนั้นแล้วก็ดูมาเรื่อยๆเลยครับแล้วก็ชอบ
พี่ ไอ้ก
อื
อืม
ก็
ใช่
ม
คือเริ่มชอบจากการ
โอ้ก็ถือเป็นไอดอลหลายๆคนเบลูนี่
ใช่
อ่า
อืม
ยิงไกลโอ้โห
ใช่
ลูกบอลระเบิดอะตะข่ายพังอะ
<chuckles> ใช่ใช่แบบชอบมาก
เออ อืม
แล้ว พอถามพี่เกียวเสร็จมาถามพี่เพลงดีกว่า
เออ
ครับผม
เราคิดไงที่มาเชียร์ลิเวอร์ครับ
คือจริงๆตอนแรกอะชอบทีมไหนก็ได้
ทีมไหนก็ได้
ที่แข่งกับแมนยู
ที่
อ่า
อ่าแต่
รู้
รู้เลย
ว่ารู้สึกว่าลิเวอร์พูลเป็นอะไรที่แบบดูขยาด
เรื่อง
อ่
อ
อ่
อืม
า
าเขาดูขยาดไงเขาดูแบบไม่ชอบไงมันดูเป็นคู่แข่งใช่ป่ะคู่
่า เออ
เป็นคู่แข่งเป็นของต้องห้าม
แค้นอ่ะ อ่าใช่เราก็เลยแบบเฮ้ยเชียร์ทีมนี้แหละ
เออ
อืม
อาจจะได้แบบมีเรื่องให้แบบเราคุยกันได้ทะเลาะกันได้ใช่ไหม
เขามีแต่เริ่มเชียร์มันควรจะเชียร์ทีมเดียวกัน
ไม่ไม่ไม่
ว่าชีวิตเราสงบสุขเกินไปเหรอ
เรามันใช่เราต่างกันอยู่แล้วไง
จุดเริ่มมาจากนี่เลยตอนที่แบบเจ็ดศูนย์อย่างเงี้ยแล้วเขาก็รู้สึกว่า
อืม
อืม
เราแบบดูดูหดหู่ดูชีวิตเราคือ
ดูเจ็บมากอ่ะ
คือคนเป็นแฟนบอลจะเข้าใจนะครับมันเหตุการณ์แบบเจ็ดศูนย์มันเกิดขึ้นยากเราก็แบบมันดิ่ง
ครับครับใช่ โดนล้อ
แต่มันเกิดขึ้น
อะครับ
ตลอดอ่ะ
แล้วไง
แล้วคำถามแฟนเดินมาปลอบเราแบบเออเธอโกเธอเหนื่อยเจ็บหลังไหม
เออปวดหลัง
โอ
ก้มกี่ลูกเงี้ยเราแบบมันไม่ไม่ใช่แล้วนะ
้ย
แต่ชอบนะเออแล้วพี่เพลงมีนักเตะในดวงใจไหมชอบใครใน
<chuckles> เออใช่ใช่
ชอบซาร่า
ลิเวอร์พูล ชอบซาร่า
อ่าโมซาร่า
เพราะว่าเขายิงแมนยูไง
อืม อ่า
อ่าเป็น
อ่าตอนนั้นตอนนั้นขยาดปะ
ซาร่า ประหยัดไม่ชอบซาร่า
แต่แต่ใช่แต่ว่าตอนเนี้ยตอนเนี้ยด้วยอายุเขาเนาะ
ก็ไม่ชอบซาร่าเหมือนกัน อืม
ฟอร์มเขาก็แบบอาจจะ
drop
drop
drop ลง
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 อะไรเงี้ยแต่ว่าคนเรามันก็มีขึ้นมีลงใช่ไหมเออ
อืม
ก็เหมือนอันดับลิเวอร์พูลอ่ะมีขึ้นมีลง
ก็เหมือนเธอไงเหมือนกันแต่มันก็เหมือนกัน
เอามีลงอ๋อ
ที่ที่สองที่สองอยู่ไหนนะ
อืมสิบนาที
ไม่เปิดเปิดซีซั่นเปิดซีซั่นมาแรก จากพุงเลยนะ
อ้าว
นัดเดียวด้วยนะ
อืม
เอาไปเอามาลงมาแล
ลง้เลย
ว
พี่ก็อยู่กับพวกหนูได้แหละ
<laughs>
<laughs> ก็อยู่ด้วยกันนี่แหละ
ยิ้มแห้งแล้ว
ไม่หนีไปไหน
เออ ไม่หนีไปไหนเออ
อ่า มันมันมีประโยคนึงของเพจของพวกพี่ใช่ไหมครับสารคดีชีวิตคู่
อืม
คนเชียร์ไม่ท้อคนล้อมไม่พักคือมันมายังไงครับพี่
อืม
มันมาจากที่ว่าช่วงแรกๆคือเราทำคนเริ่มคนดูชอบในการที่
อืม
ครับ
แบบพี่เพลงล้ออะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเขาคนเขาก็เริ่มมาเม้นแล้วว่าดูแบบคือตอนนั้นแมนยูมันแพ้บ่อยมากมันแพ้บ่อยจนจนเราเป็นแฟนบอลเราก็รู้สึกแบบโหยมึงแพ้ไม่พักเลยอะ
ครับ
แล้ว
มีท้อนิด
เรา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 ก็ไม่ท้อเราก็บอกเออเราไม่ท้อนะแต่ว่าคนก็มาเม้นประมาณว่าเออคนเชียร์ไม่ท้อเนาะแต่คนล้อก็ไม่พักเหมือนกัน
ๆอ่าไม่ท้อ
ร้อยมาก
เขาก็พร้อม
เฮ้ยแต่แต่มันก็เข้านะเข้ากับคอนเซ็ปต์ของพี่มา
มันพร้อมทักแบบพร้อมที่จะจัดทุกแมตช์เราก็เออมันก็ซึมจริงๆมันก็มันก็มันก็ไม่พักแพ้ไม่พักล้อ
อืม
ใช่ก็เลย
ก็เป็นที่ไปที่มา
ใช่ก็เลยกลายเป็น playlist ของเวลาที่แบบเวลาคนจะกดเข้ามาดูก็จะกดดู playlist นี้ได้เลย
อ๋อที่เกี่ยวกับแบบล้อกันใช่
อ๋
ใช่ครับเป็น
ไหมครับ
อ
playlist playlist
โอ้มีเป็น
อ๋อ
เลย
playlist
ชอบ
playlist ใน
ด้วย
มากอ่ะสัมภาษณ์อ่ะคอนเทนต์สัมภาษณ์อ่ะตลกมากแล้วมีคอมเมนต์นะบอกว่าเมื่อไหร่ลิเวอร์พูลจะกลับมาชนะสักทีคะหนูหนูหนูชอบให้
TikTok <laughs> เขารอเขารอกันเลยเขารอ
แต่ว่าอย่างบางคนก็บอกว่าไม่อยากให้ชนะ เพราะว่าถ้าชนะปุ๊บมันจะไม่มีคอนเทนต์สัมภาษณ์
เออ อ๋
อ่า
อืม
อนี่
ก็แพ้อีกก็ได้
เออก็แพ้อีกก็ได้
จริงๆนะมันแบบมันดูเป็นคอนเทนต์ดีนะ
ใช่จริง
<laughs>
แต่ว่าพี่พี่เกี้ยวเขาน่าน่าจะอยากชนะบ้างอะ
ใช่
โอ้ยเขาเริ่มมาแล้ว
ตอนนี้เริ่มมาแล้ว
เออ
และ
เฮ้ยเดี๋ยวเอ้ยใช่ใช่ฟอร์มขึ้นมา
แล้วพี่เพลงมีวิธีรับมือไงฮะกับการ โดนล้อไปถึงสองอาทิตย์เลยฮะเอถามน้องผมได้ครับเอเชีย
เราเป็นคนปล่อยวาง
ใช่เราก็ไม่ได้เป็นอะไรนะ
ใช่ คืออะไรที่ผ่านไปแล้ว เราก็ปล่อยให้ผ่านไป
ใช
แล้วเราก็เป็น
่
อืม
คนแบบว่าถ้ามุติใครพูดเลยพูดไปเลย
อ่าพูดไปเลย
อืม
อ่าใช่เราไม่สนใจอะ
เราไม่สน
จริงๆจริงๆเพลงคนนั่งข้างล่างนะครับเพราะว่าเนี่ยน้องน้องลิเวอร์พูลใช่ไหม
ทำไมครับ
ใช่ค่ะ
จริงๆคนนั่งข้างล่างแบบเราแบบเรามันอันดับ
<laughs>
อ่า
สูงกว่า
เอ้
อยู่สูงกว่า
<laughs> แต่แต่ถ้าอย่างนี้คือแมนซิตี้สูงกว่าเรา
ย แล้วเราเราเราต้องไปนั่งไหนอะถ้าเขานั่งบนเก้าอี้อะ
มุดดินเลยครับ
เราทางไหน
<laughs> คือเราต้องมุดลงไปเลยนะ
ใช่
เออเราปล่อยวางใช่ไหม
เออ
ใช่ปล่อยวาง เพราะว่าคือในเกมอะเขาล้อเราได้
อืม
ใช่แต่ว่าถ้าชีวิตจริงคือแบบมันไม่ได้ไง
เออ
ถ้ายังพูดอยู่นอกบ้าน
เออ
มันไม่ได้
ไม่จริงใช่ไหมพี่อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องจริงใช่ไหม
แพ้
เอออันนี้อันนี้อยากรู้ว่าไปนอนนอกบ้านจริงหรือเปล่า
ไม่จริงเราก็ให้เขานอนในครัว
โอ้
เออเข้ามาใน
โห
เนี่ยอ๋อ
บ้าน
ก็ยัง
อยู่ในบ้าน
อะไรเงี้ยใช
ดี
แล้วอ๋อก็จะอยู่ใน
่ใช่ใช่
แมตช์
ครัวนะ
ให้นอนในครัว
แมตช์ที่แพ้สองหนึ่งที่เขาแพ้มาคาบ้านเขาอะโอ้โหเราแบบเราก็ใส่เขายับอะ
โอ้
จนเขาว่ารำคาญเราไม่ปล่อยให้เราไปอยู่หน้าบ้าน <laughs> ออกไม่เข้า
จริงเหรอ โอ้โห
สักพักหนึ่งก็บอกให้มาเข้า
เออ แล้วเคยทะเลาะกันจริงๆบ้างไหม
เรา
ไม่
เรื่องบอลไม่
ไม่
ค่ะไม่
หรอกครับ
เคย
ไม่
ไม่หรอกครับ
เรื่องบอลไม่ออก
ไม่เคย
แค่แค่รู้สึกว่ามันเป็นเกม
เข้าใจกัน อืม
อืม
มันมีแพ้มีชนะ
แต่วันนี้ก็พูดแรงไป
วันนี้
วันนี้
วันนี้พูดแรงไป
ก็เสียใจ
พูดเลย
วันนี้พูดแรงไป
ไม่เป็นไรแต่เราก็รักกันไง
ความในใจความในใจ
มันจะมันจะเตือนใจ
ไม่เป็นไร
ชอบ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 
เราจะทำให้บอลมาทำให้ความสัมพันธ์เราแบบมันนี่ไม่ได้
เออ
จริง
อะ
อื
อืม
อืม
พูดดีนะหยุดบ้าง
ม
เฮ้ยแต่ผมว่ามันดีนะเขาบอกว่าคู่รักอะยิ่งทะเลาะกันจะยิ่งรักกันมากขึ้น
แต่ชอบมาก
อืม
จริงครับ
จริง
บางทีมันมันก็รักขึ้นมากเกินไปครับทะเลาะกันบ่อย
มากเกินไป
เขาบอกว่าทะเลาะกันคือสีสันนะครับรู้สึกตอนนี้สีสันเยอะเกิน
ครับ
คือ colorful อ่ะ
<laughs> ควรพอได้แล้ว
ถ้าเกิดไม่ทะเลาะก็แปลกกันนะ
ถูกเออ
โอเคเรามาเล่นเกมกันดีกว่าไหม
ว่านี่แหละ ปล่อยให้เขาได้ <laughs> สู้กันสองคนเลย
โอเคนี่แหละ
อ่ะ
เออ
ชื่อเกมชื่อว่าทีมไหนกันนะที่ใช่อ่า
อืม
อืม
ก็กติกาก็คือเราจะมีอ่า
กติกาเป็นไงคะ
คำถามหนึ่งคำถามใช่ไหมครับ แล้วก็มีสอง
อืม
choice ให้พวกพี่เลือกคนละ choice
ครับ
อืม
แล้วก็มาดูกันว่าข้อไหนเป็นข้อที่ถูก
โอเค
อ่า
อืมฮึ
ได้ครับ
ครับผม
อ่ะอันนี้คือใช้อันนี้ในการตอบได้เลยค่ะ
เริ่มข้อแรกเลยไหมครับ
โอเคครับผม
ก็คือยกขึ้นอย่างนี้นะครับ
ใช่
ใช่ครับยกขึ้นให้ให้กล้องเห็นก็ได้ครับ
เดี๋ยวพวกหนูจะให้สัญญาณ
อือฮึ
ได้ครับ
อ่าอันนี้
ไป
ข้อหนึ่งสโมสรใดยิงชนเสาชนคานมากที่สุดในฤดูกาล
ไอ้หน้าจอนะ
สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก คะอ่ะ
มาเลย
นับไหม
เอ้ยเฮ้ยตอบแล้วเหรอ
นับใหม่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 
เอามาเอาไปเอาไป
ไหวแล้วเนี่ย
สามสองหนึ่ง
อ๋อยังยืนยันคำเดิม
จริงอ่ะ
อย่างเงี้ยคำเดิม
แมนยูที่
ซึ่งคำตอบที่ถูก
เอาแมนยูเหรอไม่เป็นไรหรอก
เธอลงอะไรอ่ะสองเธอ
เนี่ย
สองคำตอบที่ถูกต้องคือแมนยู
ลิเวอร์พูลไง
แมนยูนั่นเองครับ
อุ๊ยแต่
นึกว่าริเวอร์
ลิเวอร์ยิงยิงชนคานแมนยูนั้นนั้นก็บ่อยไง
ทำไมอ่ะ
สิบครั้งมั้งอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่มีอะไร
อยากถอดเสาเลยล่ะ
อืม
นายเพลงจริงจังมากเลย
เออ แปดครั้งนะอันนี้คือยิงชนเสาชน
โอ้แปดครั้ง
โอ้แปดครั้งเลยเหรอ
คานแปดครั้งเลยนะลิเวอร์สี่ครั้งเอง
สี่ครั้งมาจากดาวินคนเดียว
เอามา
ข้อต่อไปครับ
ที่หนึ่งที่สอง
ทีมใดมีสถิติในการครองบอลมากที่สุดในฤดูกาล
คองบอลเหรอ
สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก คะ
อืม
มาสามสองหนึ่ง
หนึ่ง
ครูครับมีคนลอกคำตอบครับครูครับ
เนี่ยใจตรงกันแล้วเนี่ย
เอ้ยใจตรงกันอ่ะเอ้ยตอบเหมือนกันเลยว่ะ
เฮ้ยใจตรงกันแล้วเนี่ย
ทีมสามัคคี
เอ้ย
ซึ่ง
สรุปสรุปผิดคู่
แล้ว
เอ
เอ้ย
อุ้ยถูกนะครับ
อลิเวอร์พูลค่ะ
ได้คลองบอลแต่ก็ยังอยู่แบบไม่เท่าไหร่
เห็นล่ะ เห็นไหมเออ
อุ้ยแต่ใกล้เคียงกันนะ
ใกล้เคียงกันอยู่นะครับ
ใกล้เคียงใกล้เคียงโอ้โหข้อต่อไปเลยเหรอ
ข้อต่อไปครับ
อุ้ยอันนี้อุ้ยอันนี้ชัดเจนอยู่แล้ว
ทีมใดโดนใบแดงมากที่สุดใน
ทีมใดโดนไป
ทีมเมฆเลย
ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก ครับ
อันนี้เหรอ
นับไหมนับไหม
อ่ะสามสองหนึ่ง
สองหนึ่ง
มันน่าจะง่าย
หนึ่ง
หนึ่งนะครับได้ข้อหนึ่งเหมือนกัน
ที่สุดแล้ว
เป็นคำตอบที่
โดนยันโค้ชเลย
จะถูกอยู่แล้วแหละ
เฮ้ยอ๋อตกใจ
ถูกต้องค่ะ
อุ้ยเฉียด
อู้สามครั้ง
ตกใจ
เฉียด
สามครั้ง
ตกใจ
อุ้ยแต่นิวคาสเซิลทำไม
สองกับสามเออ
ทำไมใกล้เคียงจัง
เออห่างกันแค่ครั้งเดียวเองอะแต่อันนี้ค่อนข้างที่จะชัดเจน
ชัดเจนชัดเจน
เป็นทีมที่เก็บรวบรวมใบเหลืองใบแดงไม่ได้ทีมเดียว
เก็บรวบรวมอยู่
สถิติอันดับที่หนึ่ง
ใช่ไหมครับโอ้
เออ
สุดยอดมาก
เอามาข้อต่อไปเลยค่ะทีมใดโดนใบเหลืองมากที่สุดในฤดูกาล
ทีมใดโดนใบเหลืองมากที่สุด
สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก
แมนยูป่าวะ
อื
อืม
ม
เฮ้ยอันนี้
ใบ
อ่
สอง choice
เหลืองเหรอ
า
ยากอยู่นะ
ผมว่าแมนยูอะพี่
เออพี่ว่าพี่ว่าใบเหลืองอยู่เหรอ
น่าจะแมนยูพี่
มา
โอเคหนึ่ง
สามสองหนึ่ง
หนึ่ง
ใจตรงกันนะคะ
เฮ้ยจะตรงกันอีกแล้ว
อ่าตรงกันอีกแล้ว
ตอบ
แต่ผมว่าใช่นะ
แมนยูแมนยูเป็นคำตอบที่
โอ้โห
โอ้
ผิดค่ะโอ้โห
หูเท่าไหร่อ่ะ
ลิเวอร์
เฮ้ย
ใช่เหรอ
เฮ้ยวีเล่นทำชอบทำฟาวล์จังเลยทีมเธออะ
ยี่สิบสามครั้งอ่ะ
เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้ว
รุนแรงนะเนี่ยเล่นใส่
โอ้โหโอ้โห
รุนแรงเลย
สะอาดหน่อยสิ
นั่นนะ
โอ้โห
โอ้โหยี่สิบสามครั้งเลยเหรอ
ยี่สิบสามครั้ง
โหน่าเยอะอยู่นะ
เยอะนะเยอะนะครับ
เยอะมากอืม
ครับผมอ่าข้อต่อไป
เนี่ย ทีมใดเสียจุดโทษมากที่สุด
เสียจุดโทษ
โอ้โห
เสียจุดโทษมากสุด
ลีดเหรอ
เสีย
ไม่ให้ไม่ให้ดูแล้วเดี๋ยวลอก
จุดโทษ
ทีมอะไรนะ
อันนี้ชัวร์ถ้าถ้าไม่ใช่เธอ
เอาไหมคะ
ถีบเขาตกโต๊ะได้เลย
อ่า
อ่า
อ่ะรีบนับเลยดีกว่าสาม
สามสองหนึ่งอะไร
สอง
โอ้โหถ้าผิดนะ
ยกผิดยกผิดเมื่อกี้
ไม่ใช่เขายกหนึ่งถ้า
นี่ใครยกหนึ่ง
ถ้าไม่ถูกเธอถีบหน้าเขาได้เลย
อ่า
โอ้โห
ค่อนข้าง
ซึ่งเบลลี่เป็นคำตอบที่
ผมหลบรอเลย
<laughs> ใช่ไหมครับ
ซึ่งเบลลี่เป็นคำตอบที่
ใช่ไหม
ถูก
อ่า
อ่
ต้องค่ะ
ใช่
เฮ
เกือบ้
า
ย
แล้วเนี่ย
โอ้โหเฉียดฉิว
เธอเกือบแล้วนะ
เกือบแล้ว
เกือบแล้วเกือบแล้ว
จำจำได้ว่าดูแล้วเห็นบ่อยดูบ่อย
มีอีกไหมฮะ
เออ
เฮ้ยมีอีกมีอีก
มีอีกข้อหนึ่ง
อ่ะเดี๋ยว
อ่าข้อสุดท้ายครับ
เดี๋ยวดูดูดูคำถามกัน
ทีมใดเตะมุมมากที่สุด
อุ้ยโอ้โหไม่ได้ว่ะอันอันนี้มันได้ลูกเตะ
ทีมใดเตะมุมมากที่สุดในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ยี่สิบหก ครับ
เออวิเคราะห์
คืออาร์เซนอลเนี่ยได้ลูกประตูจากลูก set piece เตะมุมเยอะแต่ไม่มันไม่ได้บ่งบอกว่าเขาได้เตะมุมเยอะ
ครับ อ่าใช่ใช่ครับ
แต่เชลซีนี่ก็
เฮ้ย มีเหตุผลสุด
ก็ไม่ค่อยคุ้นว่าแต่เชลซีก็ก็ได้ลูกเตะมุมพอสมควรแต่ก็ไม่ได้เยอะเท่าอาร์เซนอล
นะมีเหตุผลรอดู
เอาละ
นับเลยไหมฮะ
อ่ะ
นับเลย
อ่ะ
มีเดิมพันว่าอันนี้มาเราเรา
เอ้ยเอ้ยเดินพายกัน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะ
ก่อนเดินพายกันก่อน
เดี๋ยวก่อน
เราเราทายกันคนละข้อห้ามเหมือนกัน
ถ้าเธอชนะ
อ่า
ข้อนี้ใช่ไหม
อ่า
ระหว่างทางที่กลับบ้านอ่ะฉันจะไม่ว่าเธอเลยสักคำ
อ่า
เอ้ ย
โอเค
เฮ้ยหายากอะเนี่ย
หายากเพราะปกติขับรถขับรถจะคันใหม่
อยาก
ไม่ทำมือแบบนี้ด้วย
คันเก่า โดนด่าตลอด
ไม่เป็นไรเรามีเดิมพันกันแล้วในข้อนี้
มา
อ่า
เอ้ยมา
เอามา ห้ามเหมือนกันนะ
นับเลย
สามสองหนึ่ง
อุ้ย
อุ้ยไม่เหมือนกัน
เอา
โอ้
จริงๆด้วย
เหมือน
แล้ว
ด้วยเอา
จริง
ไม่เหมือน
แล้ว
เอาแล้ว
จริงๆด้วย
เอาแล้วอุ้ย
เฉลยเลยครับ
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยชนะชนะนะ
ชนะครับ
เอาพูดเลย
เฮ้ย
ห้ามมาด่าถูกไหมผมเลือกสองผมเลือกสอง
ธรรมดา
อด
ชอบจังหวะนี้
เอ้ยโอ้
อดเลย
ก็คืออาร์เซนอลนั่นเอง
เจ็ดสิบห้าครั้ง
อ่ามีแถมมีแถม
มีข้อแถมด้วยเหรอ
เอ้ยมีแถมมีแถมอีก
เอาไหนมามา
เผื่อจะแก้มือ
จะให้จะให้เขาทะเลาะกันให้ได้เลยใช่ปะ
เกมเราเยอะมาก
เออคือจะให้ทะเลาะกันให้ได้เลยนะ
อ๋อ จะให้ทะเลาะกันให้ได้เลยโอเค
อ่ะอันเนี้ย
ทีมใดจ่ายบอล
อ๋อ
เขาก็ไม่
ทีมได้จ่ายบอลสำเร็จ
สำเร็จมากที่สุด
มั่นใจ
มากที่สุด
มันใกล้เคียงกันมากสองทีมนี้เป็นทีมที่จ่ายบอลสำเร็จพอสมควร
ใช่
เธอเลือกทีมเธอไปเขาเลือกเขาเดาแมนซิตี้ถ้าใครถ้าถ้าใครผิด หุบปากหนึ่งวัน เอาพูดดึง
ถ้าคนผิด
เออเป็นเป็นเป็นหุบปากหนึ่งวัน
หุบปากด้วยอ่าอืม
อ่านะ
อ้าวมา
อ่ะ
สามสองหนึ่ง
สองหนึ่ง
เชื่อดิ
แต่ฉันก็ไม่อยากหุบปากนะ
เฮ้ย
อุ้ย
เว้ ย
คือเธอตั้งใจ
ไม่ต้องพูด
คือรู้อยู่แล้วอ่ะ
เขาชี้นำเราไง
ก็คือพี่เกี้ยวอะชงชงเองยิง
เขาตั้งใจไง
เออชงเองยิงเองอ่ะ
เองเลยอะ
จริงๆฉันจะเลือกอยู่แล้วไง
ใช่
เออ
แต่ฉันก็อยากหุบปากให้เธอ
เป็นเป็นวิถีพ่อบ้าน
มีอีกไหมฮะ
เออ เขาเขายังเขายังรักกันอยู่เลยเขายังรักกันอยู่เลยเราต้องทำไง
มีอีกไหม
เราเรา
แค่นี้ขับรถกลับบ้านก็ทะเลาะกันตลอด
เอาหมดแล้
อ่ามาแล้วครับ
โอเค
ว
สรุปคะแนนครับ
ครับโอเคครับ
เกมนี้มีผู้แพ้แล้วก็ผู้ชนะ
เพลงชนะ เอ
อือฮึ
อ
มันชัดเจนอยู่แล้ว
พี่เกี้ยวค่ะ
พี่เกียวชนะไปในเกมนี้ค่ะ
อ่า รู้สึกใกล้เคียงกันนะ
ใน ใกล้เคียงเพราะว่า
ใช่ใกล้เคียงใกล้
เอเชีย
ใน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 บอลก็จะชนะสองหนึ่งอันนี้ก็ชนะเหมือนกัน
เอเชียพี่ไม่ไหวแล้วอ่ะ
โอ้โห เออ เริ่มไม่ไหวแล้วอ่ะ
อ่ะมีบทลงโทษมีบทลงโทษสำหรับผู้แพ้
บทลงโทษ
คืออะไรครับ
นะ
เราเหมาะไม่ไหวบทลงโทษอัน
ลงโทษ
ขอโทษคืออะไรอ่ะ
นี้ คือให้ผู้แพ้นะคะ อวยทีมของผู้ชนะค่ะ
โอ้ยอุ้ย
จนกว่าผู้ชนะจะพอใจ
มาดูนะครับซีนนี้นะครับแคปตรงไหนครับเก็บไว้เลยนะฮะแฟนๆในช่องที่อยากเห็นเพลงอวยแมนยูครับเราแคปไว้ครับฝากแท็กมาให้ผมด้วยนะฮะ
เออ เอาดิ
อ่ะเร็ว
อ่ะ
อ่ะต้องรูปด้วยทีมเอา
<laughs>
โอ้โห
เร็วๆเอาเร็วๆดีๆอวยดีๆอวยดีทำ
อุ้ย
อ๋อโอเคโอเค
ดีๆเขาให้คนคนแพ้
ทีมเธอเก่งมากช่วงเนี้ย แล้วก็พี่เจ๋งก็คือแบบสุดยอด
อืม
อ่า
มากอ่าอมริมก็คือแบบเลิศ
เออ
ถือว่ามาได้ถูกทาง
อืม ที่ที่ชนะสองหนึ่งไปเป็นไงเล่นถือว่าเล่นดีมาก
เล่นดีเล่นดีคือจริงๆอ่ะทีมฉันน่ะมันมันพลาดตรงเสา
ไม่เกี่ยวต้องพูดอวยทีมเขาอย่างเดียว
อ๋อโอเคขอโทษ
ทำแก้ตัวด้วยเหรอ
เก่งคือเก่งมากเก่งมากทีมเธอเก่งมาก
เก่งมากใช่ไหมสุดยอดทำอย่างนี้สุดยอดพูดอย่างนี้ว่าแมนยูเก่งมากค่ะ
อันนี้เก่งมากอันนี้เก่งมาก
อ่
ชอบชอบ
เลย
าชอบชอบ
ชอบชอบเออวันนี้สนุกมากต้องขอบคุณทั้งพี่เกียวแล้วก็พี่เพลงเลยค่ะที่มาพูดคุยกันค่ะ
ขอบคุณครับสนุกมากๆเหมือนกันครับสนุกมากๆเลยครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้ อ่ะเดี๋ยวท้ายรายการเดี๋ยวให้ฝากผลงานหน่อยค่ะ
อ่ะ
ติดตามเรานะคะสองคนคือติดตามความรักของเราที่แบบหวานชื่นมากๆได้เลย
โอ้โหสุด
ได้ถามสามช่องทาง
ใช่ครับแบบ TikTok ก็สารสารคดีชีวิตคู่
ใช่
Facebook ก็สารคดีชีวิตคู่ส่วนไอจี
ครับ
จะเป็น patin.paleng ครับ
ๆ อื
ใช่ค่ะ
ใช
มไปติดตามได้เลยบอกเลยสนุก
่
ยิ้มแรกของวันใน
ใช่
เรื่องของวันนะก็วันนี้เวลาหมดแล้วนะครับ
ทุกๆวัน
แล้วก็พบกับพวกเราในทุกวันศุกร์เวลาหกโมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ
ครับผมทางช่อง Mono twenty-nine Music Station ครับผม สาม บี บี จิกทีวีกด สองศูนย์สอง เอ เอส พี กด สามศูนย์สี่ แล้วก็มีไลฟ์สดทาง Facebook ของ Mono twenty-nine ด้วยนะครับผม แล้วก็ MONOMAX
ใช่
ด้วยอ่า
อ่ะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเรากี่คนเนี่ย
กี่คน
สามสามสี่ห้าคนขอตัวลาไปก่อนค่ะ
ครับผม ครับสวัสดีคร
ขอบคุณคร
สวัสดีคั
บบ๊าย
ับ
รับ บ๊ายบาย
บาย เย่เย่